ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมนุภาครับในช่องน่อๆวันนี้ผมมาเข้าป่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ดอยนะครับที่ เขตแม่ระมาดนะครับจังหวัดตาก ผมจะพาทุกคน มาเข้าป่าหา แป๊บดอยนะครับ หรือว่าตนาซ่านะครับ เราจะพาทุกคนไปดูว่าต้นมันเป็นยังไงแล้วก็ เขาขึ้นเขาหากันยังไงนะครับ โอเคครับทุกคน นี่นะครับ โอ้เราเราเราเจอแล้วนะครับต้น นี่ครับ ต้นบะแป๊บดอยครับ แบบหรือว่าบะแป๊บป่านะครับ นี่ครับเราจะพามาดูครับ นี่ครับนี่ครับลักษณะของต้นครับ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้เป็น ฝักที่ไม่ดีนะครับ ฝักฝักรีบนะครับ นี่นะครับ ฝักไม่ดีนะฝักรีบนะครับ ต้นสูงมากครับ นี่ เราจะพาไปดูต้นที่ สามารถกินได้นะครับ นี่ครับลักษณะของ ใบนะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับ แล้วเราจะแกะให้ดูนะครับว่ามันจะมีลักษณะเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปด้านบนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้น นี่ครับต้น ปะแป๊บนะครับ นี่ครับหน่วยมัน อยู่ ตรงนั้นนะครับไม่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าครับด้านบนก็มีอีกนะครับ นี่นะครับชาวบ้านก็ ชาวบ้านที่มาหาก็จะขึ้นกันแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะครับนี่ เก็บกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โยนลงไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแกะเปลือกออกอีกทีนะครับ แกะฝักฝัก เนี่ยเราก็ขึ้นอย่างระมัดระวังนะครับ อันนี้ชาวบ้านน่าจะมาขึ้น ไป เป็นบางบางส่วนแล้วนะครับ สามารถเก็บได้แบบนี้เลยนะครับ ปลอดภัย ไม่ทำลายป่าแน่นอนครับ นี่ครับเป็นต้นไม้นะครับ มันเป็นไม้พิษครับ แต่ว่าผมก็แก่ แล้วก็ไม่สามารถเป็นพิษได้นะครับ เรามาขึ้นให้ดูนะครับ นี่ครับโอ้ยเยอะเลยครับ นี่ ตรงนี้เยอะเลยครับ นี่ ทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับ โอ้ย เหงื่อแตกเลยครับทุกคน นี่ครับ กลัวไหม แล้วก็โยนไปเลยครับ โอเค รุ่นนี้ก็เรียบร้อยนะครับ โอ้ย โอ้ยฝักนี้ครับดูครับ แตกเลยครับ ฝักนี้น่าจะโอ้ยกินไม่ได้แล้วครับนี่ แก่เกินแล้วนะครับนี่ครับหยิกไม่เข้าเลยนะครับ ใช้เล็บหยิกไม่เข้าเลยนะครับ เอาไปทำเป็นอาหารไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะครับ ปลาเลี้ยปลาดักไหล อ่ะผมก็มากับพ่อนะครับวันนี้ เราพามาให้ดูตนาซ่านะครับหรือว่าแบบแป๊บดอยแป๊บป่านะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับดูครับ นี่ยัง โอ้ยยังอ่อนยังนุ่มอยู่นะครับ โอ้ โอ้โห โอ้โห นี่ครับโอ้ยังนุ่มอยู่นะครับสามารถหยิกได้นะครับ หยิกเข้าอยู่นะครับ แสดงว่ายังนุ่มอยู่กินได้นะครับ โอ้ย โอ้ยคิดแล้วน้ำลายไหลเลยครับ สามารถ ทำได้หลายเมนูนะครับ ถ้าเอาไปตำเป็นน้ำพริกนะครับเราจะต้อง เราจะต้องเอาไปลวกนะครับลวกแล้วก็แกะเปลือกนี่นะครับ ผมแกะให้ดูนะครับนี่ครับเปลือก เปลือกนะครับ เราต้องแกะเปลือกแบบนี้ออกนะครับเอาไปลวกแล้วก็แกะเปลือกแบบนี้นะครับ ถึงสามารถจะตำน้ำพริกหรือว่าเอาไปผัดได้นะครับ ถ้าไม่แกะเปลือกออกนี่เปลือกมันจะฝาดนะครับ รสชาติไม่อร่อยนะครับ บางคนเคย ซื้อไปนะครับซื้อไปแล้วก็ ต้ม ต้มเสร็จแล้วก็ไม่แกะเปลือกออกแล้วก็ไปตำแบบนี้นะครับ <laughs> เขาบอกว่าไม่อร่อยเลย <laughs> โอ้ยเขาเขาไม่รู้วิธีทำนะครับก็เลย อย่างที่เขาว่านะครับไม่อร่อยนะครับนี่ครับ เปลือกของมันมีรสชาติฝาดนะครับ เดี๋ยวผมจะ กินให้ดูนะครับกินสดๆก็ได้นะครับแต่ว่าต้องแกะเปลือกออกก่อนนะครับ เปลือกของมันนะครับ นี่ครับ ถ้าแบบว่าต้มเสร็จแล้วก็แกะเปลือกออกเสร็จนี่ก็จะ รสชาติออกจะหวานๆหน่อยนะครับ อันนี้ที่จริงก็สามารถกินเปลือกได้นะครับแต่ว่ามันรสรสมันฝาดนะครับ สามารถกินกับเปลือกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูครับผม นี่ครับไม่ได้ต้มนะครับแต่ว่าแกะเปลือกออกนะครับ อืม อืม รสชาติจะออกแบบว่า หวานๆนะครับ แต่ว่าหวานไม่มากนะครับ ก็ บ้านผมส่วนมากก็จะเอาไปตำน้ำพริกนะครับ โอ้โห ฝักนี้ นุ่มมากครับ ชาวบ้านที่มาหากันก็ ไม่ง่ายนะครับบางคนก็ เจอช้างป่านะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นรอย อันนี้คือนี่นะ เป็นรอยเท้าของรอยรอยเท้าของช้างป่านะครับนี่ครับให้ดูนะครับ รอยเท้าของช้างป่าครับ น่าจะมา รอยนี่ยังใหม่ๆอยู่นะครับน่าจะเมื่อวานเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ร่องรอยช้างป่ามาถูตัวนะครับ กับหน้าผาข้างทางนะครับ โอ้โหอันตรายมากครับ ป่าแถวนี้ <coughs> อันตรายนะครับ ป่าแถวนี้มีช้างป่า <coughs> ชาวบ้าน มาหากันที่นี่ก็ ต้องระมัดระวังนะครับ โอเคนะครับทุกคนเราก็จะให้ดู วิธีการขึ้นแล้วก็วิธีแกะ แล้วก็วิธีแกะเปลือกถ้าชอบใจคลิปแบบนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้ง YouTube น่อๆแล้วก็เพจน่อๆนะครับ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย